สวัสดีครับทุกคนผมเต้นะฮะก็ใช่แล้วครับในวันนี้ผมก็มีแม่กุญแจอยู่เยอะเลย ก็ใช่แล้วครับในวันนี้นะเราก็จะมาทำการปลดล็อกแม่กุญแจโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจกันโอเค มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเค สิ่งแรกที่ผมจะใช้ก็คือประแจ2อันนะครับนี่ไม่ต้องเอาอะไรมาเพิ่มเลย จากนั้นก็นี่ใส่เข้าไปแบบนี้นะฮะ จับมาแล้วก็งัดเลยครับ ดึงอันนี้ออกไปข้างๆนะฮะปั๊บเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับทุกคน นี่นะฮะนี่นะครับรอยแตกอยู่ด้านข้างเลยนะ ส่วนนี้ก็เป็นเศษที่กระเด็นออกมา โอเค ต่อไปเป็นการแม่กุญแจ vs เครื่องพ่นไฟ ก็สามารถปลดล็อกได้เช่นเดียวกันนะครับผมจากนั้นเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะฮะเดี๋ยวผมซูมไปให้ดูแบบใกล้ๆเลยนะครับจากนั้นก็ทำการเปิดเครื่องพ่นไฟได้ป้าบเรียบร้อย โอเคขยับโซ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะจะได้โดนล็อกเต็มๆเลยนะครับ ปล่อยไว้นานแล้วทำไมยังไม่หลุดออกมานะโอเคเพราะฉะนั้นปิดเครื่องก่อนนะฮะแล้วจากนั้นนะครับผมจะลองใช้ครีมนะฮะโอเคครับอาจจะต้องหาอะไรมาเคาะมันออกนิดหน่อยนะ โอ้ทุกคนหาอะไรมาเคาะมันออกนิดหน่อยนะก็แบบหลุดเลยนะครับทุกคนนี่ดูดิ ว้าวหลุดเลยแค่เอานี้มาเคาะออกแบบเบาๆนะหลุดเลยทันทีนะ
เนี่ยนะครับเจ้าตัวล็อกก็ปลดออกเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนแล้วโซ่ก็ถูกปลดปล่อยนะรู้สึกว่าไอ้ตรงตัวล็อกเนี่ยนะครับสีมันจะเปลี่ยนด้วยนะเป็นออกเป็นแบบสีไทเทปะประมาณนั้นนะสีเหมือนบนรถแต่งอะไรนะครับประมาณนั้นเลยเนาะ
ลำดับถัดไปนะฮะก็จะเป็นการใช้เลื่อยนะครับในการปลดล็อกแม่กุญแจนะโอเคอันดับแรกผมก็ล็อกไว้ก่อนนะโอเคจัดไปครับแล้วจากนั้นก็ใช้เลื่อยนะฮะตัดเลยนะครับก็ผมจะตัดแนวนอนแบบนี้นะก็อันนี้ก็เป็นเลื่อยแบบธรรมดานะฮะก็คือเอาไว้เลื่อยท่อเลื่อยไม้แล้วก็เลื่อยเหล็กนะครับเลื่อยธรรมดาเลยนะโอเค เอาละครับทุกคนหลังจากที่ผมได้นั่งเลื่อยเป็นเวลา10นาทีได้แล้วนะครับก็คือมันก็ขาดออกแบบนี้เลยนะครับผมก็คือแบบนี่เปิดล็อกได้เลยนะก็คือแบบผมนึกว่ามันจะขาดเฉพาะแบบแค่นี้ไงแต่ไม่ครับคือแบบเวลาขาดปุ๊บมันเด้งปุ๊บแบบนี้ออกมาเลยครับแล้วก็สามารถเปิดได้เลยนะว้าวสุดยอดเลยไหนดูสิครับเดี๋ยวผมลองเอากุญแจมาเปิดนะหลังจากแบบตัดล็อกเรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคไหนดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนะโอเคปลดล็อกมับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอ้ยโอ้ยอันนี้เด้งออกมาเลยนะฮะโอเคเราต่อไปก็จะเป็นค้อนนะครับที่ผมใช้หรือใครจะเป็นใช้เป็นค้อนเล็กๆธรรมดาก็ได้นะแต่ว่าค้อนใหญ่มันจะสะดวกและง่ายกว่านะฮะในการแบบเอาออกนะครับโอเคผมก็จะคล้องแม่กุญแจไว้กับโซ่เลยแล้วกันเนาะ ล็อกเข้าไปเลยเรียบร้อยครับนะก็ล็อกเสร็จสิ้นนะฮะเนี่ยครับนะก็ผมก็จะวางลงนะโอเค3 2 1ไปดูกันโอ้มีรอยยุบนิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปดูกัน ตูมโอเคทุบรอบ2นะฮะเรียบร้อยเลยครับโอ้โหไอแผ่นทองเหลืองนี่หลุดออกเลยทันที เรียบร้อยเรียบร้อยครับทุกคนดูนี่สิครับมีรอยแตกออกมาด้วยนะเนี่ยรอยแตกร้าวแล้วนะผมว่าอีกไม่นานก็คงจะหลุดออกนะฮะโอเคไปดูกันเลย ตูมโอ้โห รอบนี้เรียบร้อยเลยครับทุกคนไม่รอดนะฮะนั่นคือค้อนเรานะฮะเนี่ยนะครับผมก็คือแม่กุญแจนะครับเรียบร้อยเลยนะฮะดูดิครับ ว้าวไม่เหลือเลยนะฮะไม่เหลือเลยจริงๆโดนซ้ำรอบ2ไปนะฮะ โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก็ได้รู้กันไปแล้วนะครับถึง4วิธีนะในการปลดล็อกแม่กุญแจนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจนะโอเคชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับถ้ามีประโยชน์ก็กดติดตามให้ผมด้วยนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันบ๊ายบาย